และฉันยังจำได้ดี
ฟ้าครามที่สวยงา
รอยยิ้มที่แสนสดใส
ม มีเธออยู่เต็มหัวใจ
วันนั้นเคยมีความสุขเท่าไร ทุกนาทีที่เคยมีเธอ และโลกคือการเปลี่ยนแปลง
ที่หมุนไปแน่นอ
และท้องทะเลเปลี่ยนไป
น ลมเริ่มร้อนและแรง
ก็ความรักที่มีนั้นต้องจบ แต่ร่องรอยความรักยังเต็มดวงใจ ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยน
โลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา
ฉากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนยังคงอยู่ ในทุกนาทีที่ฉันหลับตา
เก็บเรื่องราวที่มีแต่เรา ในหัวใจไม่ลืมเลือน
ฟ้าครามสดใสหัวใจที่งดงาม ภาพความรักเปลี่ยนชีวิตเราให้แสนเบิกบาน เมื่อเธอยิ้มเราจึงสวยงาม ขอเพียงขอบคุณทุกวันที่แสนดี ที่ฉันมีเธอ รู้ได้ได้เข้าใจ
ได้รักเองรู้เอ
พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ง ยังจดจำเธอเรื่อยไป
ก็ความรักที่มีนั้นต้องจบ แต่ครั้งหนึ่งชีวิตก็เคยมีเธอ ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยน
โลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา
ฉากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนยังคงอยู่ ในทุกนาทีที่ฉันหลับตา
เก็บเรื่องราวที่มีแต่เรา ในหัวใจไม่ลืมเลือน
ฟ้าความสดใสหัวใจที่งดงาม ภาพความรักเปลี่ยนชีวิตเราให้แสนเบิกบาน เมื่อเธอยิ้มเราจึงสวยงาม ขอเพียงขอบคุณทุกวันที่แสนดี ที่ฉันมีเธอ
อยู่ ที่ไหน ยังฝันใฝ่ ยังคงตามหา
ยังคงตามหา
แท้จริงอยู่ไม่ไกล เคยฝันใฝ่ แค่เพียงหลับตา
แค่หลับตา เก็บเรื่องราววันที่มีแต่เรา ในหัวใจไม่ลืมเลือน ฟ้าครามสดใสหัวใจที่งดงาม ภาพความรักเปลี่ยนชีวิตเราให้แสนเบิกบาน เมื่อเธอยิ้มโลกจึงสวยงาม ขอเพียงขอบคุณทุกวันที่แสนดี ที่ฉันมี ฟ้าครามสดใสหัวใจที่งดงามจะจำไว้ ครั้งหนึ่งชีวิตฉันเคยได้รักเธอ
สวัสดีครับ ผมซันสรันบวงแก้วนะครับผมเป็นตัวแทนจากวง OCD นะครับผมสาขา Popular Music นะครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อลิลา ชื่อ Alisara และเรียนอยู่ Classic Voice ค่ะ ปีสอง
วันนี้เพลงที่เรานำมา cover นะครับ ชื่อเพลงว่าแค่หลับตาของพี่ๆ bodyslam ครับผม เป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์ร็อกกับสไตล์โอเปร่านะครับผม ใช้ sound แล้วก็การเรียบเรียงที่แบบเป็น eighties นะครับผมทำให้ต่างจากต้นฉบับ แล้วก็การร้องจะเป็นการร้องที่ไม่หนักหน่วงเป็นการร้องสบายๆนะครับผมพวกเราอยากให้เป็นเพลงไทยนะครับ อยากทำเพลงไทยก็เลยเลือกเลือกกันมาเป็น choice สักสามสี่เพลงเลยครับเลือกกันมา แล้วก็ส่งให้น้องลีลาได้เลือกนะครับผมแล้วน้องก็เลือกเพลงนี้มาครับผม
พอพี่ส่งเพลงมาหนูก็ฟังครั้งแรกรู้สึกชอบและมีท่อนที่อยากร้องเป็นสไตล์โอเปร่าเห็นว่ามีแบบ possibility ที่ mix กันได้ค่ะ
คือด้วยเนื้อหาเดิมของเพลงมันจะมีความเศร้าครับผมความความเศร้าของเนื้อเพลง พวกเราก็เลยตีความใหม่พลิกเลยครับ ให้กลายเป็นแบบว่าให้คนฟังฟังแล้วมีความสุขใจฟูอะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้ครับ ฟังแล้วเบิกบานอะไรเงี้ยไม่ได้ตีความให้เศร้าครับผมผมมองว่าการ collab สองแนวมารวมกันเนี่ยครับเป็นไอเดียที่ดีครับผมแต่ต้องมีการเรียบเรียงที่แบบถูกต้องด้วยครับผมถึงจะแบบสมบูรณ์แบบสังคมสมัยนี้มันเร็วอะครับผมโซเชียลมีเดียมันเร็ว ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปนิดเดียวคือสามารถโดนเป็นกระแสได้เลยอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นทำได้ครับผมผสมได้และเป็นเรื่องที่ดีด้วย แต่ต้องให้ถูกที่ถูกเวลาครับผม ความยากของฝั่งผมก็คืออย่างแรกเลยพวกเราไม่มีความรู้เรื่องโอเปร่าเลยครับผมว่าแบบโอเปร่าต้องร้องยังไงอะไรยังไงใส่กับทางคอร์ดแบบไหนดนตรีแบบไหนอะไรเงี้ยครับไม่มีความรู้เลยครับก็ค่อยๆ search ค่อย ๆ หากันว่าแบบเออมันต้องเป็นยังไง แล้วพอรู้แล้วว่าโอเปร่ามันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ทีนี้ก็มาใส่กับความเป็น OCD การใส่กับแนวดนตรี OCD อีกทีหนึ่งว่ามันเข้ากันไหมกว่าจะเรียบเรียงได้ก็โหทั้งวันทั้งคืนเลยครับผม
ตอนแรกคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลย คือร็อกกับโอเปร่าคนละอย่างอาจจะผสมกันไง <laughs> ไม่รู้เลย แต่อย่างแรกที่ทำก็พอเลือกเพลงแบ่งท่อนมันก็เริ่มเข้าเองอะค่ะ แล้วพอมาซ้อมมามาอัด หนูไม่ค่อยคุ้นกับการที่ใช้อย่าง earpiece หรือว่าร้องกับวงอยู่แล้ว นี่ก็คือครั้งแรกที่มาอัดอะไรอย่างนี้ค่ะ ก่อนที่มาใช้คือไม่เคยใช้ receiver monitor <laughs> อะไรอย่างนี้เลย ครั้งแรกทุกอย่าง
ใช่ครับก็ผมก็ไป research ดูว่าโอเปร่าเขาไม่ได้ไม่มีถือไมค์อย่างนี้กันครับผมเขาเป็นแบบ ไมค์จากระยะไกลมา ผมก็โอเค รู้แล้วว่าแบบน้องเขาน่าจะไม่ถนัดอะไรตรงไหนบ้าง ก็แบบบอกบอกน้องว่าเออวิธีการโฟกัสไมค์อะไรเงี้ยครับผม
ก็รู้สึก happy ที่ได้มีโอกาสผสมแบบสองอย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ <laughs> แล้วผลก็ออกมาดี happy ค่ะ สนุกมากค่ะ
ผมรู้สึกว่าน้องเก่งครับด้านโอเปร่าอะไรเงี้ยซึ่งพวกผมก็แบบไม่ไม่รู้กันอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณน้องที่แบบมาสร้างสีสันให้ OCD ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับ OCD กับน้อง Alisara นะครับผมกับเพลงแค่หลับตา cover เป็นร็อกกับโอเปร่านะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบและมีความสุขในการรับชมรับฟังนะครับผม OCD นะครับติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับชื่อ OCD นะครับแล้วก็ใน ไอ จี ก็เป็น OCD Official นะครับใน YouTube ก็เป็น OCD Official เหมือนกันครับผม
ไอ จี ได้เลยค่ะ Alisara Ariel ค่ะ
ในทุกนาทีที่ฉันหลับตา
เก็บเรื่องราวที่มีแต่เราในหัวใจไม่ลืมเลือน